เมื่อโลกกำลังต้องการทักษะสีเขียว นี่คือ หก ทักษะที่ต้องมี ข้อมูลจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ทักษะทางวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจสีเขียว ในอนาคตจะต้องพึ่งพาคนงานที่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม นักชีววิทยา นักอุทกวิทยา เพื่อจัดการและปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ทักษะทางสถาปัตยกรรมและการวางแผน อาคารจะต้องใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สถาปนิกและนักวางแผนจะต้องออกแบบอาคารให้สอดคล้องกับกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อม ทักษะด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่ต้องออกแบบและบำรุงรักษาแผงโซลาร์เซลล์ กังหันลม ยานยนต์ที่ปล่อยมลพิษต่ำ และเทคโนโลยีเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทักษะด้านการเกษตร ต้องมีการเกษตรที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทักษะความยุติธรรมด้านสิ่งแวดล้อม เป็นสายอาชีพที่ต้องเข้าใจถึงความยั่งยืน เข้าใจจุดร่วมและความเชื่อมโยงระหว่างสิทธิมนุษยชน และสิทธิสิ่งแวดล้อม มีความรู้เรื่องกฎหมาย สังคม และประวัติศาสตร์ ทักษะด้านระบบต้องมีการมองภาพรวมอย่างเป็นระบบ สามารถออกแบบดำเนินการ และตรวจสอบระบบได้หลากหลาย และมีทักษะด้านเศรษฐศาสตร์มหภาค เพื่อสร้างความยั่งยืนในโครงการ โครงสร้างพื้นฐานระยะยาว ทั้งหมดนี้คือทักษะที่มีการประเมินว่าอาจต้องการ สี่แสน คนภายในปี สองพันห้าสิบ และเราต้องปลูกฝังกับเยาวชนไทย เพื่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตเพื่อโลกของเรา